สวัสดีค่ะ เก๋จากบริษัท VB Engine Impact นะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่ร้านเอี่ยมเฮงจังหวัดราชบุรีนะคะ ร้านเอี่ยมเฮงเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องยนต์ Tazawa ทั้งหมด วันนี้เก๋จะพามาดูนะคะว่าที่ร้านเอี่ยมเฮงจะมีเครื่องยนต์ของ Tazawa รุ่นไหนแบบไหนบ้างนะคะ ลูกค้าตรงเข้ามาเลี้ยวขวาล็อกแรกนะคะ จะเจอกับชั้นวางของ Tazawa ทั้งหมดนะคะ จะมี Tazawa R Tazawa Pro แล้วก็ตัว Tazawa Black แล้วก็ Tazawa X นะคะ ตัวนี้จะเป็น Tazawa R Tazawa Pro นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นตัว Tazawa X 16 แรงไม่มีกาวนานะคะ แล้วก็จะเป็น Tazawa Black แล้วก็ Tazawa 18 แรง หากลูกค้าที่อยู่ในละแวกนี้หรือว่าสนใจเครื่องยนต์ Tazawa สามารถติดต่อที่ร้านเอี่ยมเฮงจังหวัดราชบุรีได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ